ជំរាបសួរលោកសុខសប្បាយទេខ្ញុំประธานมากเต วันนี้เราจะมาพบกับภาษาเขมรเพื่อความเพลิดเพลินขอสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนายประธานมากเตเป็นผู้สอนนั่นเองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศวันนี้มาในหัวข้อคำทักทายเบื้องต้นแบบต่างๆกิจกรรมของเราจะเป็นการกิจกรรมที่ย้อนไปที่บทที่หนึ่งเนาะอยากให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอส่งครูอ่ะประโยคที่หนึ่งอ่ะหนึ่งเป็นอเจ้าสองวันนั้นขุนจุมเรียบซัวโลอันเจินโตนาจุมเรียบซัวจุมเรียบซัวคือสวัสดีครับจุมเรียบซัวโลกไม่อ่านว่าโลกนะอ่านว่าโลกอันเจินคือจะไปโตนาก็คือไปไหนบาทขยมหนึ่งโตซาลาครับขยมก็คือผมหนึ่งจะโตคือไปศาลาคือโรงเรียนศาลาคือโรงเรียนนะลูกอ่าส้มโทส้มโตโลกนึกโตนาขอโทษคุณจะไปไหนบาทขยมหนึ่งตูบางกอกบาทคือครับผมนางตูบางกอกบาทขยมนางโตอันนี้สถานที่นักเรียนอาจจะใช้สถานที่อะไรก็ได้อะสถานที่อืมอาจจะบางกอกเชียงใหม่อะไรเงี้ยสถานที่อ่ะต่อไปแบบที่สองอ่ะหนึ่งเราจะเป็นสองอ่ะหนึ่งออโตโลกโมปินาโมปินาก็คือขอโทษออโตออโตโลกโมปีนาก็คือขอโทษคุณมาจากไหนบาทขยมโมปีประเทศกัมพูเชียหรือตรงนี้อาจจะเป็นประเทศไทยอะไรก็ว่าไปบาทขยมโมปีบาทคือครับขยมคือผมโมคือมาปีคือจากประเทศประเทศพนมเปญอ่าส้มโตโลกชมอโอยส้มโตโลกชมอโอยโลกก็คือคุณชมอคือชื่อเอยคืออะไรส้มโตโลกชมอโอยบาทขยมชมออ่าชื่อเราก็ได้อาจจะแนะนำเป็นชื่อประธาน อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ อ่ะ ต่อไป บทที่สาม อ่า หนึ่ง สอง ข้าเจ้าเป็นหนึ่ง ท่านขุนเป็นสอง ส้มโตโลขยมหนึ่งจุยโอยบันคละ อ่ะ ส้มโต โลคือขยมคือผม นางจะจุจุยคือช่วย โอยบานคละ อืม ช่วยอะไรได้บ้าง ขอโทษครับ ขอโทษคุณผม จะช่วยอะไรได้บ้าง ขยมอาจจะเป็น ดิฉันก็ได้ อ่า หรือว่าเนียงก็ได้ อ่ะ เนียง แต่อันนี้ก็ ใช้แทนกันได้ อ่ะ ข้อสอง อกุล ขอบคุณ อกุลเจริญขยม โร โรก็คือหา วาลี มันเคยไม่เห็น มันเคย เคย เคยคือคำว่าเห็น อืม ขอบคุณ มากผมหากระเป๋า กระเป๋าคือวาลี เนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็จบแล้ว เนาะ อ่ะ มาดูตัวอย่างการทำคลิปเพื่อให้นักเรียนเข้าใจว่าเราให้เลือกบทสนทนา หนึ่ง สอง สาม ให้ทำคลิปส่งครู ยี่สิบ คะแนน อ่ะ ดูตัวอย่างครูประธาน
អត់ទោសលោកមកពីណា
អត់ទោស លោកមក ពីណា
បាទ ខ្ញុំមក ពីប្រទេសថៃ
បាទខ្ញុំមកពី ប្រទេសថៃ
សូមទោស លោកឈ្មោះអី
សូមទោសលោក ឈ្មោះ អី
បាទ ខ្ញុំ ឈ្មោះ
បាទ ខ្ញុំឈ្មោះប្រធាន อ่า
ប្រធាន
ฟังอีก ทำไมครูอ้วนจังเลย อ่ะ
អត់ទោសលោកមកពីណា
អត់ទោស លោកមក ពីណា
បាទ ខ្ញុំមក ពីប្រទេសថៃ
បាទខ្ញុំមកពី ប្រទេសថៃ
សូមទោស លោកឈ្មោះអី
សូមទោសលោក ឈ្មោះ អី
បាទ ខ្ញុំ ឈ្មោះ
បាទ ខ្ញុំឈ្មោះប្រធាន อืม
ប្រធាន
อันนี้ครูเลือกคลิปที่สอง เนาะ อ่ะ นักเรียนสามารถทำส่งได้เนาะ เอาฟังอีกรอบ ฟังสุดท้าย
អត់ទោស លោកមកពីណា
អត់ទោស លោកមក ពីណា
បាទ ខ្ញុំមក ពីប្រទេសថៃ
បាទខ្ញុំមកពី ប្រទេស ថៃ
សូមទោស លោក ឈ្មោះអី
សូមទោសលោក ឈ្មោះ អី
បាទ ខ្ញុំ ឈ្មោះ
បាទ ខ្ញុំឈ្មោះប្រធាន។
ប្រធាន។